สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel XenoXiz ค่ะ วันนี้นะคะซีโนจะมาแกะถุงนะคะ ชุดแล้วก็วิกนะคะ ของตัวละครที่มีชื่อว่าซันจินะคะจากอนิเมะเรื่องวันพีชนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นอนิเมะที่แบบ โด่งดังมากๆ แล้วก็ไม่มีใครไม่รู้จักเลยนะในวงการการ์ตูนและอนิเมะนะคะนะก็รายละเอียดชุดอะไรในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันก่อนว่าตัวชุดแล้วก็วิกนะคะซีโน pre นะคะ ไม่ได้ซื้อมือสองหรือว่าซื้อพร้อมส่งจากร้านไหนนะคะ ก็เป็นของ pre จากจีนเนาะสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไอ จี แล้วก็ Facebook นะคะ Banana Cosplay Shop นะคะ เป็นร้านของซีโนเองส่งจริงไม่โกงแน่นอนจ้ะเป็นไงขายของเก่งไหมก็เดี๋ยวซีโนคะจะแปะรายละเอียดไว้ให้ด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านใต้คลิปนะคะสำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อกับซีโนนะคะ ก็ค่าหิ้วไม่แพงนะคะ คุยกันเองสอบถามราคาได้ตลอดนะจ๊ะ ในส่วนของชุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูให้เลยนะคะ ก็คือชุดนี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนของชุดของเขาเป็นชุดแบบน่าจะเป็นภาคแบบช่วงหลังๆแล้วนะนะคะ แล้วก็วิกตัวนี้ซีโนสั่งมาเป็นวิก basic ปกติเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้มีการเซตทรงเซตทรงอะไรเนาะโอเค อย่าให้เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาแกะชุดกันก่อนเลยนะคะ ชุดเก้าข้อ ในส่วนของตัวชุดนะคะเป็นของร้านนี้ นะก็ร้านนี้นะคะซีโนก็เออจะว่าไงเนี่ยมันเป็นร้านเดียวนะคะ หรือเปล่าที่เขาทำซีโนก็แบบเออตัดสินใจซื้อแหละไหนๆก็มันก็แบบไม่มีแล้วนะเนาะซีโนนะคะจะมีโปรวันพีชโปรถ่ายคอสเพลย์วันพีชช่วงประมาณแบบเดือนมกราปลายเดือนมกรานะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะนะ นี่แกะถุงก่อนนะ ปุ๊บ พอแกะถุงออกมานะคะ ชุดของเราก็จะเป็นประมาณนี้ อุ๊ฟอุ๊ฟดูซิเขาให้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยที่เห็นก็คือจะเป็นเนคไทแบบนี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้นะ ซึ่งสำหรับซีโนซีโนว่ามันสวมง่ายนะ แต่สำหรับใครที่ต้องการความแบบเหมือนกำลังถอดเนคไทหรืออะไรแบบนี้ก็คืออาจจะไม่ได้ feel นั้นนะคะเพราะก็คือเป็นเนคไทสำเร็จรูปแล้วเนาะอย่างที่สองที่เขาให้มาความเหลืองนี่มันอะไรกันจ้าก็คือจะเป็นเชิ้ตทุกคนเชิ้ตนะคะ เสื้อเชิ้ตปกติเลยแบบนี้นะคะ ผ้าก็ หยาบๆอืมผ้าก็หยาบๆเฉยๆอ่ะเออ ถัดมานะคะก็คือจะเป็นสูทกระดุมทองเด้ออ้ายแบบนี้นะคะ นี่สูทเนื้อผ้าก็ไม่รู้ดิแล้วว่าเนื้อผ้าก็ basic ตามชุดคอสเพลย์นะ ทั่วไปแบบจับๆได้เลยและสุดท้ายนะคะ ก็คือเป็นกางเกงเจ้าหนุ่มขาดำนะคะ เป็นกางเกงแบบยืดนะคะ นี่ยืดได้แบบทั้งโอ๊ยมันยืดได้ทั้งตัวเลยเหรอกางเกงอันนะก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่มีสายเข็มขัดให้เนาะก็จะเป็นยืดทั้งตัวแทนนะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้รวมทั้งหมด สี่ ชิ้นด้วยกันนะคะ ก็จะมีเนคไทนะคะ ตัวเชิ้ตสีเหลืองด้านในแบบนี้นะคะ ตัวสูทนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นกางเกงของเขานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิกกันทุกคนวิกเขาก็จะมามาในห่อแบบนี้ห่อ basic แบบวิกทั่วไปที่เราจะเห็นเนาะแล้วก็ตัวเอ่อ จริงๆตัวนี้เขาแถมในคลุมผมมาให้ด้วยนะคะ แต่ซีโนไม่ได้เอามาให้ทุกคนดูเนาะว่าแบบในคลุมผมมันก็มีทั่วไปแหละแกนะ ก็ทางร้านเขาก็คือจะ พลิกหัววิกมาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็แปลกๆดีนะแต่ซีโนก็เคยเห็นบางร้านเขาก็ทำแบบนี้อยู่เนาะวิกสีเหลืองนี้นะคะเป็นของร้าน ร้านอะไรเอ่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะนี่ขอพลิกมาก่อนนะคะก็จะประมาณนี้นะคะวิกของเขาเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปเซตทรงอีกทีเนาะให้มันเป็นทรงมากยิ่งขึ้นนะคะจริงๆซันจิมันไม่ใช่ผมทรงซอยๆเนาะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเราถึงสั่งทรงนี้นะนะจริงๆก็ถูกนั่นแหละก็เลยสั่งมาไม่มีอะไรก็จะประมาณนี้นะคะในส่วนของทั้งชุดแล้วก็วิกเนาะไปแต่งหน้าสักนิดนึงแล้วก็ขอไปใส่ทั้งชุดแล้วก็วิกก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ นี้ก็เมื่อเราใส่ชุดวิกแล้วนะคะก็จะประมาณนี้นะคะก็จะมีความแบบว่า <laughs> ร้อนมากนะเพราะด้วยความมันใส่แบบว่าสูทแล้วก็แขนยาวอีกชั้นหนึ่งนะคะทุกคนก็รวมเป็นสองชั้นนะถ้าถอดสูทนะคะตัวเสื้อด้านในก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อที่ผ้าแบบ ผ้าแบบปกติทั่วไปที่ทุกคนจะเจอได้เลยเป็นเชิ้ตที่จริงๆเนื้อผ้ามันไม่ได้เหมือนเชิ้ตที่เนื้อผ้าเหมือนชุดคอสเพลย์ทั่วไปอะนะถ้าใครที่แบบซื้อชุดคอสเพลย์บ่อยๆจะรู้ว่าเนื้อผ้าแบบคอสเพลย์ราคาถูกๆมันจะยังไงถ้าสมมติดิฉันจะทำเป็นแบบว่าถือสูทอยู่ก็จะประมาณนี้นะก็จะเท่ไปอีกแบบนะคะเวลาถ่ายพาถ่ายคอสอะไรประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนจ๋า ก็จะดูเนื้อผ้าด้านในนะคะเนื้อผ้าชุดเขาก็จะแบบแบบนี้นะคะด้านในมีซับลื่นๆมาให้นะคะตัวกระดุมนะคะเย็บแบบงิกงกงิกงอกนิดนึงนะคือแบบ <laughs> นิดนึงนะคะแต่ก็ไม่ได้เหมือนจะขาดอะไร หรือเปล่าแต่ก็ไม่แน่นะคะกระดุมเป็นแบบว่าที่ทุกคนเห็นทั่วๆไปเลยนะคะสีทองทองงิกงอกๆที่ไม่ได้ดูดีอะไรมากมายนะคะแต่ก็ไม่ได้ดูแย่นะก็ตัวสูทของเขาเป็นแบบกระดุมต้องใส่มาแบบนี้นะคะเนาะกางเกงของเขานะคะมีตัวนี้มาให้เขาเรียกอะไรล่ะ กระเป๋าเนี่ยทุกคนกระเป๋ากระเป๋าสามารถใช้ได้จริงนะคะกางเกงตัวนี้แต่แค่ไม่มีตัว หูใส่เข็มขัดมาให้นะคะเดี๋ยวเราจะมาสรุปสิ่งที่ซิโนชอบและไม่ชอบของชุดตัวนี้ก่อนเลยนะคะมาสิ่งที่ชอบก่อนเลยนะคะก็คือหนึ่งตัวชุดของเขานะคะมีฟองน้ำเสริมไหล่มาให้สำหรับในตัวสูทจึงทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันจะทำให้ตัวชุดของเราตัวของเราเวลาคอมันดูดีมี smart ยิ่งความ smart ยิ่งขึ้นอ่ะนะอ่าอีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะคะก็คือตัวกางเกงของเขาเดี๋ยวให้ดูนะคือตัวกางเกงของเขาอะทุกคนเมื่อสวมแล้วคือแบบค่อนข้างที่จะแบบรัดต้นขานะอันนี้เราไม่ได้หมายความว่ามันเป็นข้อเสียนะคือเราอ่ะมักจะเจอกางเกงหลายๆแบบที่แบบมันไม่รัดพอมันไม่รัดแล้วทำให้ตัวละครที่เราคอสมันแบบขามันดูตันๆไงทุกคนแล้วพอมันเจอกางเกงแบบนี้ก็โอเครู้สึกชอบนะคะก็ข้อดีของมันก็จะมีแค่สองอย่างที่ซิโนชอบนะราคาถามว่าชอบไหมก็ไม่ได้ชอบราคานี้เท่าไหร่นะเออมาถึงในสิ่งที่ซีโนไม่ชอบนะคะก็คืออย่างแรกเลยทุกคนสูทมันเอ่อไม่เห็นตัวเสื้อด้านในนะคือจริงๆอ่ะส่วนตัวนี้ความคิดส่วนตัวนะอยากให้มันมีความแบบเห็นเสื้อเหลืองๆด้านในนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ไม่ชอบตรงที่แบบพอเราใส่ปุ๊บมันปิดหมดเลยเว้ยคือเห็นเสื้อสีเหลืองด้านในนิดเดียวนะคะสำหรับในตัวสูทของเขาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเนคไทเป็นแบบสำเร็จรูปแบบนี้นะทำให้ซีโนรู้สึกแบบเวลามี moment อยากถ่ายคู่กับ Nami แล้วแบบจะทำแบบท่าแบบนี้แล้วแบบเห็นเป็นแบบเนคไทสำเร็จรูปอะทุกคนเราเลยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยไม่ชอบสักเท่าไหร่นะคะแต่ก็ อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะ บางคนอาจจะชอบเพราะว่าเอ้ยมันสะดวกดีเวลาคอสแบบนี้แบบว่าไม่ต้องมานั่งผูกอะไรอย่างนี้สำหรับคนที่ผูกไม่เป็นนะคะเนาะนี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนสิ่งที่ซีโนไม่ชอบของชุดตัวนี้นะคะจะประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับคลิปการรีวิวชุดแล้วก็วิกซันจินะคะจากอนิเมะเรื่องวันพีชเนาะถ้ามีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเพื่อนๆล่วงหน้าด้วยนะคะ ใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ซีโนซีนะคะ ให้ถึง สองหมื่น sub ไวๆเนาะคือแบบอยากได้ สองหมื่น sub มานานมากๆนะคะ ก็รบกวนนิดนึงเนาะฝากขอบคุณล่วงหน้าเลยนะจ๊ะคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยเนาะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ต้องเก๊กไปต้องเก๊กแบบ <laughs> คุณผู้หญิงครับ